สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ที่คลิปเอ่อ perk ประจำตัวของตัวละครนั้นๆนะครับ วันนี้มาเป็นเจ้า Jeff นั่นเองโจเฮนเซนนะครับ Jeff มี perk ประจำตัวอะไรบ้างนะครับผมดูตามนี้เลยสติแตกนะครับ ดูแลต่อเนื่องแล้วก็บิดเบือนนะครับผมสาม perk นี้ช่วยอะไรได้บ้างนะครับผมเริ่มที่ perk แรกเลยครับอ่าสติแตกนะครับ ทุกครั้งที่ถูกช่วยลงจากตะขอหรือดิ้นหลุดเอง จะทำให้เราเห็น ออร่าของ killer เป็นเวลา หก วินาที ถ้าเราใช้ perk นี้อยู่และทำลาย hook จะทำให้ hook เกิดใหม่ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วิหรือ สาม นาทีเท่านั้น สาม นาทีประมาณนั้นนะครับผม คือมันนานมากนะสำหรับ สาม นาทีแต่ perk นี้มันมันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ ผมก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วเซตพวกนี้นะครับ perk ที่สองครับดูแลต่อเนื่อง perk นี้ปลดล็อกการการมองเห็นออร่านะครับผมของคนที่มาช่วยเราลงจาก hook หรือคนที่เราช่วยลงจาก hook และคนที่มาฮิวหรือเราไปฮิวเขาจนเสร็จ เราจะมองเห็นออร่าคนนั้นๆ สามารถเก็บ stack จนครบสามคน แต่ stack จะ reset ถ้าเราโดนแขวนนะครับ perk นี้ stack จะ reset ถ้าเราโดนแขวนเราต้องห้ามโดนแขวนนะสำหรับ perk นี้นะครับผม บิดเบือนครับ perk นี้เริ่มเกมมาเนี่ยเราจะมีสามโทเค็นเมื่อไหร่ที่ killer จะมองเห็นออร่าเราโทเค็นจะถูกใช้โดยป้องกันไม่ให้ killer เห็นออร่าและรอยเท้าเราอ่ะไม่เห็นออร่าและรอยเท้าเราเป็นเวลาสิบวินาที perk นี้จะไม่ทำงานถ้าเราล้มอยู่นะครับผมจะไม่ทำงานถ้าเราล้มอยู่นะ perk นี้ perk พวกนี้ผมไม่เคยเล่นเลยสัก perk หนึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมว่าเราจะเอาชีวิตรอดจาก killer ในสาม perk นี้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันใช้งานยังไงด้วยนะครับลุยโอ้โคทาวเวอร์ผมพยายามจะหาวิธีทำไมให้ทุกคนได้เห็น perk นะว่าใช้ยังไงอะไรแบบไหนโบสวยอยู่ครับเนี่ย perk ล่างทำงานผมไม่ <laughs> ผมไม่เคยเล่นไม่เคยใช้ perk พวกนี้ด้วยเราจะรอดจากเขายังไงเนี่ยแป๊บนึงนะครับ โอ้โห เพื่อนไม่โคบอ่ะเพื่อนคานเพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เขาน่าจะมีบาร์บีคิวหรือเห็นออร่าเราหรือเปล่าเปิดร่างทำงานแล้วครับ เอ๊ะอย่างน้อยเราก็ปั่นหนึ่งเครื่องแล้ว โอ้พับเรือวะ ไม่ได้แล้วครับ ตรงนี้ปั่นเยอะแล้วมาปั่นบนนู้นเลยดีกว่า โอเคยังปั่นเครื่องนี้ได้ครับ เอาเครื่องนี้ไปก่อนเพื่อนลุก ตัวนี้แพ้หน้าต่างจัดๆเลยนะทุกคนผมจะบอกให้ ถ้าเขาไม่มีการหน้าต่างโอ้โหจะได้แมสคอมโบดีๆนะ killer เหนื่อยเลยครับ อยู่ไหมเพื่อน เราจะโดดแรงทำไมอ่ะ เขาก็กลับมาดี ไม่ทันแน่เลย เห็นไหมครับเราจะเห็นออร่าเพื่อนนะ เห็นไหมเราจะเห็นออร่าเพื่อนครับที่เราช่วยหรือว่าเราฮิวเขา นู่นอยู่นู่นครับ perk ที่สองทำงานละเลย perk หนึ่งที่เราโดนแขวน เดี๋ยวเราต้องโดนแขวนแล้ว save เพื่อนสุดๆ เหลืออีกคนหนึ่งที่ยังไม่แสดงผลเลยเราต้องไปโดนแขวนก่อน เบ็ดเหม็นอยู่ไหนไม่รู้ โอเค รอเพื่อนมาช่วยครับ โอเค เดี๋ยวดูว่าเราจะเห็นออร่า killer ไหมนะครับ โหแว่นใจแข็งมาก แตก นี่ไงทุกคน ฮุกพังเองด้วย ฮุกพังเองด้วยครับ เปิดเร็ว เราก็เห็นออร่า killer ด้วยเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ เราเห็นแล้ว โอเค โอ้ achievement ขึ้นรัวๆเลย จี จี ก็จบไปแล้วครับ perk ของ Jeff johansen นะครับผม สาม perk นี้ผมไม่เคยใช้เลยสักครั้งหนึ่ง นะ สักครั้งเดียวเลย ไม่เคยใช้ตั้งแต่เล่นมาไม่เคย ต้องบอกเลยว่าไม่เคยครั้งแรกที่เอามาเล่นนะครับ บางทีผมก็ไม่รู้สักเท่าไหร่ เพียงแค่หาข้อมูลมันมาว่า perk อันนี้มันทำอะไรได้บ้างอะไรได้บ้าง ก็พยายาม จะ ทำให้ทุกคนเห็นผลของ perk มากที่สุดเวลามาทำ คลิปเล่น perk ประจำตัวนะครับ อย่างก็ทุกคนก็เห็นแล้ว perk ก็แรกก็ แบบ เออ มีโทเค็นสามโทเค็นนะครับ ก่อนเกมเกมเริ่มนะครับ แล้วก็จะ โทเค็นก็จะลดไปทีละอย่าง ถ้า killer มองเห็นเราอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่มีรอยเท้าสิบวิอะไรอย่างเงี้ย เออ ตัวที่สองก็เวลาฮิวเพื่อนก็จะเห็น หรือว่าช่วยจากเพื่อนลงมาจาก hook ก็จะเห็นกัน แม้กระทั่งอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นออร่ากัน ตัวที่สามที่เห็นก็คือ เมื่อกี้ช่วยเพื่อนลงมาปุ๊บ เพื่อนช่วยเราลงมาเสาพังเองนะครับ แล้วก็เราจะเห็นออร่า killer ประมาณนี้เอง คร่าวๆคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อเข้าใจ โอเค ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ